รู้ไหมคะว่าถ้าสัตว์กินฟาสมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีคืออะไร เราก็คงรู้ๆกันอยู่แล้วค่ะ ว่าถ้าหากสัตว์เลี้ยงของเรากินฟาสท์ไคโตซานเข้าไป มันจะไปช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไปช่วยให้สัตว์เจริญเติบโต แข็งแรง แล้วก็สมบูรณ์ แล้วข้อเสียล่ะ มันคืออะไร อย่าไปพูดดัง อย่าไปบอกใครนะ ว่าข้อเสียของการกินฟาสก็คือ หาหญ้าให้วัวกินไม่ทันค่ะ ฟางที่ซื้อมาก็เกือบจะไม่พอละ อย่าพูดถึงอาหารข้นเลยค่ะ อันเนี้ยยิ่งกินดีเลย หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ้า แล้วมันคือข้อเสียยังไง มันก็เสียตรงนี้แหละค่ะ ก็คือปกติเราเอาฟางเอาหญ้าให้น้องกินเนี่ย ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นใช่ไหมคะ แต่พอกินฟาสเข้าไปเนี่ย ต้องให้บ่อยขึ้น ต้องให้แบบถี่เลย เพราะว่าน้องเนี่ยกินเก่งมาก ตอนนี้น่ะอ้วนตุ๊ปูมาก ไม่รู้ว่าท้องหรือว่าอ้วนขึ้นนะคะ แต่อยากจะบอกว่าของเขาดีจริงๆ